แล้วต้องทำอะไรบ้างเนี่ยลืมไปหมดแล้ว
เงียบจังวะ
โถ่เอ้ย
เป็นไร
เขาไม่ได้ดูเหลี่ยมเลย
อืม ชอบ มีความยืมหมดไง
เขาหลับปะวะ
เฮ้ย เป็นไรเปล่า
มันใช่ไหม ไล่ ไล่
ใคร
ไล่ ไล่ ไล่อยู่สองต่อสองทำยังไง
โอ้โห เอ้ย
มึงทำอะไรอ่ะ
สแกนนิ้วเท้า
ไล่
นิ้วมือไม่ว่างไง
ไล่ ไล่ ไล่
มึงก็อ่านสักทีลายเสียงแห้งแล้วนะ
เออลายจะหมดแล้ว
ไล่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 
อะไรวะเนี่ย
ไล่ไล่ไล่
เฮ้ยมึงคุยทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรเราไม่ต้องเสียใจเราก็มีเยอะ
อ่ะแล้วมันคนเดียวกันหรือเปล่าที่ไลน์มาเนี่ย
ไม่เป็นไรเรามีมันไอ้
มาจากไหน
ไอ้ข่าวเดียวกัน
มึงนี่
ไล่
นั่ง องค์ราชบุตร
เฮ้ย
องค์มังคุมา
อ้าว
มันจะหายอยู่สองต่อสองทำยังไง
พิมพ์ไปเลยพิมพ์ไปเลย
ทำอะไรอยู่ไม่อ่าน
รวบเลย
ทำยังไงดีเนี่ย
แล้วคืนนี้เจ้าภาพขอเรื่องอะไร
สาบซ่อนรัก
ไปคุยกัน
อะไรนะ อ้าวไอ้บิ๊กหายไปไหน
นี่อยู่นี่
นี่มึงไลน์มาถามกูกูจะรู้ไปละ
ไวแล้วด้วยนะไวด้วย ไวด้วย
มันเตะชอบ